ทาง PTG ได้มาจัดกิจกรรมให้กับชุมชน ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะกิจกรรมดีๆอย่างนี้เราก็จะมีจัดอยู่ตลอดนะครับแกนหลักของกิจกรรมเนี่ยก็เพื่อเราอยากจะให้คนไทยอยู่ดีมีสุข นะครับโดยเฉพาะกิจกรรมในส่วนของตัวชุมชนตาสว่างนะฮะที่เราก็ทำมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มกิจกรรมตัวโครงการ PT ทำจริงไม่ทิ้งกัน ปัจจุบันเราแจกแว่นตาให้กับผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบ 4,000 คนนะครับซึ่งปีหน้าเราก็จะแจกต่อไปอีกนะครับส่วนกิจกรรมในส่วนของปีหน้าเนี่ยในเรื่องของตัวโครงการ PT ทำจริงไม่ทิ้งกันเนี่ยก็อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า 4 ครั้งที่เราจัดวางเอาไว้นะครับแล้วอาจจะมีตัวเสริมขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของตัว กิจกรรมที่เป็นในส่วนของตัวเพื่อทำเพื่อเกษตรกรที่ปลูกกาแฟนะฮะทางภาคเหนือ ซึ่งเราได้มีการเริ่มต้นโครงการมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับที่อำเภอปางหินฝนนะฮะจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแน่นอนฮะว่าตรงนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้เราเองเราก็อยากจะคืนกำไรให้กับสังคมไทยนะฮะซึ่งบริษัทเราเองเราก็เป็นบริษัทของคนไทยนะครับเราเองเราก็อยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขยังไงก็ ทาง PTG เองนะฮะก็ขอฝากกิจกรรมดีๆเอาไว้นะฮะโดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับ คนไทยของเรานะฮะที่ทำให้คนไทยทุกๆคนอยู่ดีมีสุขขอบคุณมากครับผมครับ